สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พาทัวร์มาอัปเดตพริกในสวน ก่อนที่ ก่อนเก็บเอที่ ที่มันแก่ๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า ความหนาวมันจะมาเยือนแล้ว ความหนาวมาเยือนทำให้พริกมันก็เฉา พาทัวร์ก็เลยจะมาเก็บพริกก่อนนะ นี่ไอ้พวกนี้ที่ว่ามัน ที่ว่ามันเก๋แล้วดูมันเป็นพวงสวยนะทุก สวยนะคะทุกคน แล้วก็พวกพริกหยวกนี่ก็มีแดงบ้างแล้ว แต่ก็เก็บไปกินอยู่บ้างแล้ว ที่ออกใหม่ก็รอให้มันออกใหม่ ที่ที่ออกนานแล้วก็ให้มันอยู่ ให้มัน ให้เอ๊ะที่ยังออกใหม่ก็ให้มันให้มันอยู่ก่อน ถ้ามันจะเฉา ถ้าความความเย็นมันติดลบลงไป มันเฉานี้คือเฉาทั้งใบเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาทัวร์จะเก็บเก็บจะเก็บไว้ก่อนเลย อย่างพวกนี้เนี่ยจะเก็บไว้ก่อน จะเก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปฝากพี่ๆเขาด้วย อันนี้ก็คือเก็บทั้งพวงเลยแบบนี้ ส่วนที่มันอยู่ยอดข้างบนเนี่ยเป็นพวงๆอยู่ข้างบนเนี่ย ก็รอดูก่อนนะว่า มันจะ มันจะ ให้เรา ให้เอจะดูว่ามันอากาศมันติดลบอีกหรือเปล่า ถ้าติดลบก็จะรีบมาเก็บ เก็บทั้งยอดมันเลย อืม นี่ ที่ให้ดูตอนนั้นมันมัน มันยังไม่ไม่มีดอกอยู่เนาะ ยังไม่เยอะขนาดนี้เนาะ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะคะปีนี้ โอเคอยู่พริก อืม มันก็จะมีแบบสองแบบเนาะ แล้วก็พริกไอ้สี่แบบ แล้วก็พริกนี้ อืม พริกนี้พริกชี้ฟ้านี่ด้วย เนี่ยพริกด้านนี้อีก อันนี้น่าจะชี้ พริกชี้ฟ้าแต่ว่ามันลูกยาวๆเนี่ย ลูกยาวๆประมาณนี้ นี่ยาวๆมาก อันนี้ก็คือเก็บจะเก็บ จะเก็บเป็นรุ่นรุ่น รุ่นรุ่นไปรุ่นที่พอเก็บแช่ช่องฟิตได้อย่างที่สุกๆอย่างนี้ คือพาทัวร์ก็จะเก็บไว้ช่องฟิต แล้วส่วนมะเขือก็คือไว้อย่างนี้แหละมะเขือ ด้านมะเขือก็ไว้อย่างนี้ เพราะว่ามะเขือนี่ก็คือเก็บมาเก็บกินประจำอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแช่ฟิตไว้ แล้วก็ต้นไม้ของพาทัวร์ก็เอามาไว้ในนี้หมดเลย เนี่ยที่แขวน เพราะมันอยู่ข้างนอกมันจะเฉา ส่วนตะไคร้ปลาทัวน่าจะเอาไปไว้ในบ้าน จะเอากระเช้านี่ไปเอ้จะเอาตะไคร้นี่ไปไว้ในบ้าน ดูมันไม่โตไม่งามเพราะว่าใบมันไม่ค่อยจะพออันนี้ก็คือดอกไม้ พวกดอกไม้แขวนก็เอามาไว้ ก็โอเคอยู่นะคะพริก พอได้กินได้กินอยู่ ถึงมันไม่ใช่พริกขี้หนูสวนหรือว่าพริก มันเป็นพริกหยวกพริก ชี้ฟ้าก็โอเค ก็ดีกว่าที่เราจะ อยู่ในช่วงหนึ่งที่เราเราไม่ต้องไปซื้อเขา พอซื้อเขาก็เป็นพริกที่แช่แช่แข็งนี่ก็โอเคเนาะทุกคนเพราะว่าเนี่ยมันก็ เดี๋ยวพาทัวร์เก็บก่อนนะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พาทัวร์มาอัปเดตพริกในสวน ก่อนที่ ก่อนเก็บเอที่ ที่มันแก่ๆก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า ความหนาวมันจะมาเยือนแล้ว ความหนาวมาเยือนทำให้พริกมันก็เฉา พาทัวร์ก็เลยจะมาเก็บพริกก่อนนะนี่ไอ้พวกนี้ที่ว่ามัน ที่ว่ามันเก๋แล้วดูมันเป็นพวงสวยนะทุก สวยนะคะทุกคน แล้วก็พวกพริกหยวกนี่ก็มีแดงบ้างแล้วแต่ก็เก็บไปกินอยู่บ้างแล้ว ที่ออกใหม่ก็รอให้มันออกใหม่ที่ที่ออกนานแล้วก็ให้มันอยู่ ให้มัน ให้เอ๊ะที่ยังออกใหม่ก็ให้มันให้มันอยู่ก่อนถ้ามันจะเฉา ถ้าความความเย็นมันติดลบลงไป มันเฉานี้คือเฉาทั้งใบเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาทัวร์จะเก็บเก็บจะเก็บไว้ก่อนเลย อย่างพวกนี้เนี่ยจะเก็บไว้ก่อน จะเก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปฝากพี่ๆเขาด้วยอันนี้ก็คือเก็บทั้งพวงเลยแบบนี้ ส่วนที่มันอยู่ยอดข้างบนเนี่ยเป็นพวงๆอยู่ข้างบนเนี่ยก็รอดูก่อนนะว่า มันจะ มันจะ ให้เรา ให้เอจะดูว่ามันอากาศมันติดลบอีกหรือเปล่าถ้าติดลบก็จะรีบมาเก็บเก็บทั้งยอดมันเลย อืมนี่ ที่ให้ดูตอนนั้นมันมัน มันยังไม่ไม่มีดอกอยู่เนาะยังไม่เยอะขนาดนี้เนาะนี่ ก็ถือว่าโอเคนะคะปีนี้โอเคอยู่พริก อืม มันก็จะมีแบบสองแบบเนาะแล้วก็พริกไอ้สี่แบบแล้วก็พริกนี้อืม พริกนี้พริกชี้ฟ้านี่ด้วย เนี่ยพริกด้านนี้อีก อันนี้น่าจะชี้ พริกชี้ฟ้าแต่ว่ามันลูกยาวๆเนี่ยลูกยาวๆประมาณนี้ นี่ยาวๆมากอันนี้ก็คือเก็บจะเก็บ จะเก็บเป็นรุ่นรุ่น รุ่นรุ่นไปรุ่นที่พอเก็บแช่ช่องฟิตได้อย่างที่สุกๆอย่างนี้คือพาทัวก็จะเก็บไว้ช่องฟิต แล้วส่วนมะเขือก็คือไว้อย่างนี้แหละมะเขือ ด้านมะเขือก็ไว้อย่างนี้เพราะว่ามะเขือนี่ก็คือเก็บมาเก็บกินประจำอยู่แล้วไม่ต้องไปแช่ฟิตไว้ แล้วก็ต้นไม้ของพาทัวก็เอามาไว้ในนี้หมดเลย เนี่ยที่แขวนเพราะมันอยู่ข้างนอกมันจะเฉาส่วนตะไคร้ปลาทัวน่าจะเอาไปไว้ในบ้าน จะเอากระเช้านี่ไปเอ้จะเอาตะไคร้นี่ไปไว้ในบ้าน ดูมันไม่โตไม่งามเพราะว่าใบมันไม่ค่อยจะพออันนี้ก็คือดอกไม้ พวกดอกไม้แขวนก็เอามาไว้ ก็โอเคอยู่นะคะพริก พอได้กินได้กินอยู่ ถึงมันไม่ใช่พริกขี้หนูสวนหรือว่าพริก มันเป็นพริกหยวกพริกชี้ฟ้าก็โอเค ก็ดีกว่าที่เราจะ อยู่ในช่วงหนึ่งที่เราเราไม่ต้องไปซื้อเขา พอซื้อเขาก็เป็นพริกที่แช่แช่แข็งนี่ก็โอเคเนาะทุกคนเพราะว่าเนี่ยมันก็ เดี๋ยวพาทัวร์เก็บก่อนนะ